ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟ MCGG Thailand นะครับ ก็เซิร์ฟของผมนะครับ เปิดเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับ IP b16650.leet.cc นะครับ port ก็ 16650 นะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเซิร์ฟ สร้างวันเดียวก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เนี่ยคุณเข้ามาคุณก็จะได้ยศคนไทยนะครับ ตอนนี้ก็ พอโปรโมทแล้วเข้ากัน5คนนะครับ พอผมหายก็หายกันทั้งเซิร์ฟนะครับ พออยู่ก็อยู่กันครบเลยนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับ อัดคลิปอยู่ อัดคลิป อยู่ นะครับ เซิร์ฟก็ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวบินให้ดูครับ นี่เลยครับ โอ้โห วันเดียวเสร็จครับ ครับ เดี๋ยวก็ ไปดู Shop กัน ไปดูแอดมินกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ผมก็เป็นแอดใหญ่นะครับ Dome12 นะครับ นี่ กล้อง Honda แล้วก็มาสเตอร์นะครับ มอน อันนี้ก็ภูนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ ชอบตรงนี้เลยครับ โปรโมทเซิร์ฟจะได้ยศ YouTube นะครับ หรือติดตาม หรือกดติดตามช่อง Dome_Gamer_TV TH นะครับ จะได้ VIP นะครับ โปรโมทสิ่งที่ได้ก็ยศก็เงิน 20,000 นะครับ นี่ก็ OP 100 ทูก็ 30 วัน 150 ทูก็ถาวรนะครับ ติดต่อดีไลน์นี่เลยนะครับ 0925 นะครับ 09098522 นะครับ นี่ครับ สามารถแอดมินสามารถติดป้ายได้นะครับ นี่ครับ Channel นะครับ นี่ครับ ติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็ ไปดู กดกันดีกว่านะครับ นี่เลยครับ นี่นี่นี่เดี๋ยว นี่ก็ เดี๋ยวไปดูกัน กดมันเยอะนะครับ เซิร์ฟนี้ กูสับสนนะครับ กดก็ ห้ามขอ OP ยศเงินยา ห้ามขอจิเกมหมดหนึ่งมดเรียนโกหกว่าโปรโมทห้ามตีนอก PVP ห้ามกวนแอด ห้ามทุบสปาห้ามใช้มดมั่ว ห้ามคิวคนมั่วไม่ทำแบนแบน IP โอ้เจ็บหัวครับ เขียน เดินเราเจ็บหัวเองเลยครับ สร้างเองยังเจ็บหัวนะครับ ไปดู shop กันดีกว่านะครับ เซิร์ฟนี้ก็เอาตัวรอดง่ายแล้วมั้งครับ นี่ก็ตังหมดบอกแอดได้เลยนะครับ นี่ก็ shop diamond นั่นนะครับ ของฟรีมีไม่ต้องซื้อหรอกครับ นี่ก็เป็นดาบอาวุธอะไรนะครับ ชุดเสื้อแล้วก็กระจกไม้ไรท็อตนะครับ เดี๋ยวไปดูนี่ครับ ใครที่ร้อนแรงก็มากระโดดได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีแอดมินนี้แล้วก็นี่เลยครับ Warp ปึ๊บ นี่เลยครับ PVP นะครับ สีแดงกับน้ำเงินนะครับ รัวๆครับ นี่ครับ ก็ PVP ทีมน้ำเงินก็อีกฝั่งนะครับ กลับได้เลยตรงนี้หรือว่าคนอยู่ด้านล่างคุณก็ไปกดตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เจ้าของเซิร์ฟครับใน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ นี่ก็ประกาศนะครับ ประกาศเซิร์ฟโคโลจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ใกล้แล้วครับ นี่ก็ spawn สร้างโดย กล้องผม ไอ้นั้น ไอ้นี้ ไอ้นั้น ออมสินนะครับ ออกแบบโดยกล้องนะครับ เจ็บหัวเลยครับ นี่ก็เป็นคำสั่งของผู้เล่นนะครับ set home ทับ home ส่งเงินให้เพื่อนทับนี้คุย ดูอันดับเงิน ดูเงินตัวเองสร้างทีมมา เข้ามาดูเองกันได้เลยนะครับ นี่ก็ของแอดนะครับ game mode 1 2 3เสกเงิน ดู warp ทำโพ เซตยศ สร้างยศรายได้นะครับ นี่ก็ที่ Enchant นะครับ มีอยู่ 4 มุมเลยนะครับที่ Enchant แล้วก็ หมดแล้วนะครับ นี่เลยครับเซิร์ฟก็นะครับ คุณก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ให้นะครับ นี่ก็เป็นเวอร์ชัน 0.13.0 ขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเซิร์ฟผม เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ